ก็ได้ศึกษาได้รู้วิธีว่า ผักหวานมัน มันต้องดินที่ที่แน่น ดินที่โป่ง ก็ เมื่อได้ศึกษาดังนั้นก็ เอามาเป็นเดือนเมษา เขาบอกเราไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราไปทำลายธรรมชาตินะครับเอามาแค่ต้นห้าต้นหกต้นเอามาแค่นั้นก็พอแล้วก็เพื่อขยายกิ่งพอเท่านั้นเองการปลูก
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ก็เราเอามา
วันนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของรายการนะครับซึ่ง
ก็เราเอามาได้
เปิดด้วย
จาก
วุฒิพงศ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ
ยี่สิบสามสิบ
แต่เดี๋ยวเราจะสลับบทบาทกันนะครับ
ตัดได้แล้ว
สำหรับ
ขุดได้แล้ว
อีกท่านหนึ่งที่มานั่งสนทนาด้วยกันเนี่ยพวกเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นประจำทาง
ที่จะเราจะเอา
สถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ด
ได้มามา บ้าน
จังหวัดเชียงใหม่ก็คือคุณนันทนานะครับสวัสดีครับ
พอมาถึงแล้วก็ เรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ว่า
ค่ะ
วันนี้คนกันเองนะครับ
เนาะเขา
เราจะสนทนากันเรื่อง
ป่าตรงนี้ไว้ที่หนึ่ง
ความรัก
ใช่ค่ะเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ
นะครับ
ท่านผู้ชมวันนี้นะเราจะมาพูดคุยถึงความรักของ พระพุทธพระพุทธองค์นะคะ
พระพุทธองค์
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตั้งแต่หนุ่มสาวไปจนถึงพระพุทธองค์ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้พี่แดงในฐานะที่เป็นทั้งวิทยากรนะคะ แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวเรื่องของปรัชญาและศาสนานะคะ
ครับ
เขียนหนังสือธรรมะก็หลายเล่มค่ะ
ครับ
มุมมองของเอ่อคุณวุฒิพงศ์เกี่ยวกับความรักและสุขภาพจิตนี่มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ ครับคือก่อนอื่นนะครับอยากจะอยากจะรู้สึกรู้สึกยินดีนะครับที่ที่ปีนี้อ่ะวันมาฆบูชากับวันแห่งความรักหรือวาเลนไทน์ทางตะวันตกเนี่ย ตรงกัน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นถ้าไปถามวัยรุ่นเขาจะรู้จักแต่วาเลนไทน์แต่ว่าถามว่าวันมาฆบูชาวันสำคัญทางพุทธศาสนาจะไม่ค่อยรู้จัก ดังนั้นวันนี้เมื่อทั้งสองวันมาอยู่ด้วยกันก็ถือโอกาส ให้รู้จักกันซะนะครับ เราจึง พยายามที่จะพูดคุยว่า มิติของความรัก ในวันวาเลนไทน์ของตะวันตก มิติของความรักในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มีไว้ว่าอย่างไรเพื่อจะให้ความรักนั้นขับเคลื่อนไปและทำให้เกิดความสุขได้ครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะท่านผู้ชมวิทยากรของเราเนี่ยนะคะ นอกจากว่าจะมีทั้งในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสัตว์
จิตวิทยาศาสนาปรัชญาครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ โดยวันนี้ก็จะมี ดร.พระมหาดวงจันทร์อุตตอุตตสีโลนะคะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ก็จะมาร่วมรายการด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับก่อนที่จะพบกับท่านซึ่งมาร่วมรายการกับเราเนี่ยเรามีสารคดีพลังใจ ซึ่งก็เป็นสารคดีประจำของรายการที่ ไปดูว่าใครเขาทำอะไรกันที่ไหนแล้วไปสร้างพลังใจด้วยวิธีการอย่างไรครับวันนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆรู้แต่ไม่อยากบอกอยากชวนไปชมด้วยตัวเองดีกว่าครับว่าวันนี้น้องก้อยนะครับจะพาเราไปดูว่าใครสร้างพลังใจในแนวไหนและอย่างไรนะครับเชิญชมครับ
เป็นปุ๋ยได้ผมก็เลยว่าเออมาปลูก
สวัสดีค่ะพบกับสารคดีพลังใจค่ะคุณผู้ชมคะชีวิตที่มีพลังใจนั่นก็คือชีวิตที่มีคุณภาพมีความหวังมีความหมายนะคะและมีประโยชน์ยังสันติสุขทั้งต่อตนเองและก็ผู้อื่นค่ะการรู้สึกถึงความมีคุณค่าของตนเองนั้นนะคะก็จะทำให้มีพลังที่จะสร้างเสริมสุขภาพจิตที่เข้มแข็งและเบิกบานค่ะ วันนี้ค่ะจะพาไปพบกับงานสัปดาห์สุขภาพจิตนะคะที่มีหัวข้อในการรณรงค์คือฮอร์โมนความสุขสร้างได้ทุกวัยค่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าในแต่ละวัยค่ะจะสร้างความสุขของตนเองได้อย่างไรนะคะไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวชนิการสนมวัฒนาวงศ์ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนรีนาเชลีวิทยาลัยค่ะ ชื่อเล่นหนูชื่อบาบีนะคะ ค่ะ ในหนูคิดว่าความสุขของวัยรุ่นเนี่ยค่ะ ก็คือการได้ทำตามความฝันตามสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะคะ ดังนั้นหนูก็อยากจะฝากให้วัยรุ่นทุกคนนะคะ ก้าวไปตามความฝันพยายามอย่างเต็มที่ อย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆค่ะ การที่วัยรุ่นเรามีความสุขนะคะ ก็จะช่วยให้วัยรุ่นเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตต่อไปทำตามเป้าหมายต่อไปดำเนินหน้าทำตามความฝันไปเรื่อยๆค่ะ การที่เราจะมีความสุขนั้น เราก็เกิดจากฮอร์โมนทำให้เราเนี่ยมีการหลั่งฮอร์โมนออกมาเกิดความสุขกับวัยรุ่นค่ะ
สวัสดีครับ ภัทรพล เดชพงศ์วรานนท์ครับ โดนัท อายุ สิบห้า ปี ศึกษาที่โรงเรียนหางดงรัฐราชอุปถัมภ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งมิสเตอร์ทีน <laughs> มิสเตอร์ทีนเชียงใหม่ สองพันสิบสาม ครับ ความสุขสร้างด้วยตัวเราเองโดยการออกกำลังกาย การหาเวลาว่างทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็มีความสุข มีความภาคภูมิใจ ทำให้เรามีความร่าเริงครับ ครับสำหรับวัยรุ่นแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะ ตั้งใจเรียนนะครับ เป็นอันดับแรกเลย ซึ่งทำให้เรามีอนาคตแล้วก็ ทำให้เรารู้ถึงอนาคตของเราได้ แล้วก็เราก็ควรที่จะ ทำอะไรก็ได้ที่มีความสุขกับเรา ครับ
สวัสดีเจ้า น้องพราวสุดาพรนะเจ้าเป็นศิลปินเยาวชนบ้านเฮาเนี่ยนะเจ้า เจ้าฮอร์โมนความสุขของน้องพราวน้องพราวคิดว่าก็ต้องทำในสิ่งที่น้องพราวชอบนะเจ้าแล้วก็บ่เบียดเบียนขายเนาะในฐานะที่เราเป็นวัยรุ่นตัวนะเจ้าก็อย่างน้องพราวในชอบน้องพราวชอบฮ้องเพลงนะเจ้าแล้วก็กระจายความสุขไปให้กับพ่อแม่พี่น้องชาว หมู่บ้านเฮาแล้วก็ ที่พื้นที่ต่างๆตัวนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญคือบ่ได้เบียดเบียนใครแล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆตัวเจ้าในฐานะที่น้องพราวเป็นวัยรุ่นนะเจ้าก็คือ วัยรุ่นเฮาเนี่ยเป็นเป็นวัยที่ฮอร์โมนกำลังเจริญพันธุ์เนาะสามารถจะทำทุกอย่างได้สามารถจะทำสิ่งต่างๆได้หลายอย่างนะเจ้าแล้วก็ น้องพราวอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำในสิ่งที่ดีแล้วก็สร้างสรรค์บ่เบียดเบียนผู้อื่นนะเจ้าอย่างเช่นหาเวลาว่างไปทำกิจกรรมกับครอบครัวนะเจ้าหรือว่าทำสิ่งที่เก่าชอบไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬานะเจ้าหรือว่าต่างๆอย่างน้องพราวกับน้องพราวชอบร้องเพลงนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับผมเคเสรณีครับศิลปินล้านนาครับของเจียงใหม่เฮานะครับผม มีความรู้สึกดีนะครับที่กรมสุขภาพจิตนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นของโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับแล้วก็ ศูนย์พัฒนาเด็กนะครับราชนครินทร์นะครับที่ส่งเสริมกิจกรรมดีๆสำหรับครอบครัวนะครับแล้วก็ มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับดีใจที่ได้มีส่วนร่วม อาจจะเป็นเพียงน้อยนิดนะครับที่ได้สร้างกิจกรรมหรือว่าได้สร้างสิ่งเพื่อที่จะสร้างสรรค์สังคมนะครับยินดีแล้วก็ขอบคุณนะฮะที่ ทำให้ศิลปินล้านนานะครับได้มีกิจกรรมดีๆนะครับที่ร่วมสร้างสรรค์สังคมครับ การสร้างความสุขให้กับตัวเก่านะครับ การสร้างความสุขให้กับตัวเก่านะครับก็คืออยู่ที่ใจนะครับอยู่ที่การกระทำนะครับคือคิดดีทำดีนะครับแล้วเราจะได้สิ่งตอบแทนดีๆกลับมาก็คือสู่ตัวเราเองนะครับ อย่างอื่นนะครับสิ่งที่เข้ามากระทบบอกว่าจะเป็นในส่วนของอที่ทำงานหรือว่าเพื่อนอะไรต่างๆนะครับมันอยู่ที่ความคิดของเรานะครับถ้าเราคิดดีสักอย่างนะครับความสุขก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านที่กำลังมีความทุกข์มีปัญหานะครับก็มีปัญหาโทรมาปรึกษาได้ที่หนึ่งสามสองสามนะครับกรมสุขภาพจิตนะครับแล้วก็การทำตัวเองให้มีความสุขนะครับทั้งการปฏิบัติใจกายนะครับก็คิดดีทำดีนะครับก็มีความสุขครับผม
อาจจะเห็นได้ว่านะคะในแต่ละวัยค่ะก็จะสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตนเองนะคะแล้วก็ตามความถนัดแล้วก็ความชอบของแต่ละวัยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ สารคดีเกี่ยวกับเรื่องของพลังใจก็จบลงไปแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะสนทนากันเรื่องของพลังใจที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักสร้างความรักจากพลังใจพลังใจจะเกิดขึ้นจากความรักแล้วเราก็จะคุยกันในสองมุมมองความรักในทางด้านสุขภาพจิตกับความรักทางด้านพุทธศาสนานะครับเนื่องจากว่าวันแห่งความรักในปีนี้กับวันมาฆบูชาเนี่ยตรงกันพอดีผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะกระตุ้นให้วัยรุ่นได้รู้จักวันมาฆบูชากับความรักในแนวพุทธด้วยเพราะโดยปกติวัยรุ่นจะรู้จักแต่เรื่องของวันแห่งความรักนะครับวันนี้ก็ <coughs> มีวิทยากรอีกท่านหนึ่งที่กรุณาให้เกียรติทางรายการนะครับพระมหาดวงจันทร์ ขออภัยนะครับท่านพระมหาดวงจันทร์ อุตตสีโลนะครับซึ่งท่านเป็น ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ครับกราบนมัสการครับ
นมัสการค่
ครับ
ค่ะ
ครับพระอาจารย์ครับเนื่องจากวันแห่งความรักกับวันมาฆบูชามาตรงพอดีนี่พระอาจารย์มีความเห็นยังไงฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย วันแห่งความรักของศาสนาคริสต์หรือว่าวันวาเลนไทน์
ครับ
ก็เป็นวันแห่งความรักทางศาสนาอยู่แล้ว
อืมครับ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยนักบวช ท่านเป็นนักบุญที่รักคนอื่น
ครับ
มากกว่าตัวเองคนจึงยกย่องนับถือ
ครับ
แล้วก็ทางพุทธศาสนาของเราเป็นศาสนาแห่งความรัก
ครับ
หลายคนได้ให้คำจำกัดความว่าศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาแห่งความรัก
ครับ
เพราะว่าพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระองค์เสียสละความรักอันยิ่งใหญ่
ครับ
เสียสละความรักอันยิ่งใหญ่ ใครก็รักลูกใครก็รักเมีย
ครับ
ใครก็รักครอบครัว
ครับ
ใครก็รักราชสมบัติ
ครับ
เป็นความรักส่วนตัว
ครับ
พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระองค์เสียสละความรัก ราชสมบัติเสียสละความรักครอบครัวเสียสละความรักของสามัญชนซึ่งความรักอย่างนั้นเรียกว่าสิเนหา
ครับ
ความรักที่นำไปเพื่อความผูกพัน
ครับ
พระพุทธเจ้าก็สลัดตัดทิ้งความรักที่เป็นสิเนหามาเป็นความรักที่ใหญ่กว่านั้น
ครับ
เรียกว่าความรักแบบเมตตาเจริญพร
ครับก็คือออกบวชแล้วก็มีเมตตากรุณากับมนุษย์ทั้งโลก
มีบางคนท่านอาจารย์วุฒิพงศ์คนที่ไม่เข้าใจได้ตั้งประเด็นคำถามว่า
ครับ
เอ๊ะพุทธเจ้าหนีลูกหนีเมียออกบวช
ครับ
พระพุทธองค์เห็นแก่ตัวไหม
ครับ
พุทธเจ้าทำไมไม่รักลูกไม่รักเมียหนีลูกหนีเมียออกบวช
ครับ
จริงๆแล้วอยากจะให้ทุกท่านมุมมองอีกมุมหนึ่งว่าที่พุทธเจ้าเสด็จออกผนวดก็คือความรักอันยิ่งใหญ่
ครับ
เป็นความรักที่มีต่อ มวลมนุษยชาติ
ครับ
ลูกเมียใครก็รัก
ครับ
ถ้าจะเปรียบให้อาจารย์ วุฒิพงศ์ได้ได้เห็นชัดเจนเนี่ยเหมือนเราอยู่ในบ้านเดียวกันนี่นะ แล้วไฟไหม้บ้าน
ครับ
ไฟไหม้บ้าน เรากับครอบครัวอยู่ในบ้านเดียวกัน ไฟไหม้มาแล้วจะมาถึงลูกถึงเมียถึงตัวเราด้วยมีวิธีจัดการอยู่สองอย่าง
ครับ
หนึ่งรักลูกรักเมียกอดกันตายอยู่ในกองไฟ
ครับ
สองก็คือหาวิธี ฝ่ากองไฟออกไปทนเจ็บหน่อย
ครับ
ทนให้ไฟเผาผลาญหน่อยกระโดดออกไปแล้วไปหาน้ำมาดับหาคนมาช่วย
ครับ
มีวิธีจัดการสองอย่าง คนโดยมากรักลูกรักเมียก็กอดกันนอนตายในกองไฟ
ครับ
แต่พุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์ใช้วิธีว่าตัวเองยอมเจ็บ กระโดดออกมาจากกองไฟและมาหาวิธีดับไฟนั้น ไฟที่ว่านี้ก็คือ ราคะโทสะโมหะ
ครับ
ที่เป็นไฟเผาผลาญมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัย
ครับ
ถ้าพุทธเจ้ารักลูกรักเมียแล้วนอนกอดกันจมกองไฟตาย
ครับ
ตรงนั้นก็คือจมอยู่ในราคะโทสะโมหะ
ครับ
เราก็ไม่มีพุทธเจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นพระองค์เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่พัฒนามาจากความรักที่เป็นไปเพื่อความทุกข์คือเสน่หา
ครับ
แล้วมาเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ก็คือความเมตตา
ครับ
ค่ะแล้วความรักทางพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะท่าน
ซึ่งความรักในพุทธศาสนานั้นมีอยู่สี่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งความรักที่เรียกว่าสิเนหาเป็นความรักที่หวังจะครอบครอง
ครับ
เป็นความรักที่ไขว่คว้าที่จะได้มาเป็นของตัวเองเช่นความรักของหนุ่มสาว สองความรักที่เรียกว่าเปมะเป็นความรักของคนในครอบครัว ผัวรักเมียพ่อแม่รักกันซึ่งเป็นความหวังดีต่อกันเป็นความปรารถนาดีต่อกันสามเป็นความรักที่เรียกว่าเมตตา
ค่ะ
เราอยู่ดีมีสุขอาตมาปรารถนาดีต่ออาจารย์วุฒิพงศ์ก็
ครับ
อาจารย์วุฒิพงศ์มีความทุกข์อะไรอาตมาก็เมตตาช่วยเหลือกัน
ครับ
ส่วนอันที่สี่เป็นความรักแบบฉันทะคือพอใจที่จะช่วยเหลือคนทุกคนแบบไม่หวังผลตอบแทน พระพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์มีพระเมตตาและก็มีฉันทะในการที่จะรักคนทุกคนในโลกนี้เสมือนคนทุกคนเป็นลูกตัวเอง
ครับ
ค่ะ
จิตของพุทธองค์นั้นรักคนทุกคนมีพระภิกษุไปถามว่าระหว่างพระเทวทัตซึ่งตั้งตนเป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้าตลอดกับพระราหุลซึ่งเป็นพระโอรสพระองค์เดียวของพระองค์เนี่ยพระองค์รักใครมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบแบบไม่ลังเลว่าจิตของตถาคตเสมอกันของคนทุกคนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ราหุลหรือว่าศัตรูอย่างพระเทวทัต จิตพุทธเจ้านั้นมีความรักที่เรียกว่าเมตตาอยู่เสมอเจริญน
ครับ ครับ นั่นก็คือเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ในทางพระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ดรพระมหาดวงจันทร์ก็ได้อธิบายให้พวกเราได้ฟังนะครับว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่แผ่ไปให้มนุษย์และก็สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งวันนี้เราคุยกันความรักจากในระดับลึกพูดง่ายๆคือระดับปรมัตถธรรมมาหาระดับโลกนะครับ ทีนี้จะย้อนมาระดับโลกนะครับ ก็คือทางด้านสุขภาพจิต
ใช่ค่ะ
อ่า คือย้อนไปถึงพระอาจารย์นิดนึงว่า คือคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่มองโลกในทางลบนะครับ แต่มองว่าการเกิดการแก่การตายนั้นเป็นทุกข์ครับ การเกิดเป็นต้นกำเนิดแห่งทุกข์ เพราะนั้นพระองค์ต้องการจะดับทุกข์ เราจะหนีให้พ้นจากวัฏฏะสงสารเนี่ยคือความรักที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเราเกิดมาแล้ว แล้วเราก็เป็นมนุษย์ เราก็มีครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างทุกวันเนี่ย การที่จะแสดงความรักในโลกมนุษย์เนี่ยในทางสุขภาพจิตเนี่ยคือ care and study คือดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เหมือนแม้กระทั่งจะปลูกต้นไม้เนี่ย ก็ดูแลเอาใจใส่ต้นไม้
ค่ะ
study ก็คือเรียนรู้ว่าต้นไม้แต่ละประเภทเนี่ยเขาเติบโตไงเขาชอบดินชอบอากาศชอบน้ำแค่ไหนอย่างไรเนี่ยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผม
ค่ะ
ทำงานอยู่กับคุณอีทรู้จักพระอาจารย์ในแวดวงสังคม แล้วก็เพื่อนฝูงต่างๆ เราก็ care and study กัน โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ภายใต้การเรียนรู้ความแตกต่างเนี่ยสำคัญมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในทางสุขภาพจิต เราก็มักจะไม่ค่อยประเมินว่าทำไมเธอไม่เหมือนคนนั้นทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้นทำไมเธอไม่เอาก็เขาไม่ใช่คนนั้นคนนี้ไง <laughs> เขาเป็นเขาอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย care and study ก็คือ care และ study ในความเป็นเขาคือเรียนรู้ในความเป็นเขา
ในทางใน
แล้ว
ค่ะ
ทางพุทธศาสนาบอกว่ามองทุกอย่างตามที่มันเป็น
ครับ ครับครับ
อย่ามองทุกอย่างตามที่เราอยากให้เป็น
อ่า ครับ
มัน
ค่ะ
ครับ
จึงจะเกิดความสุข
อ่ายอมรับในสิ่งที่เป็นที่เห็นและเป็นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ พัฒนาทางโลกก็คือดูแลเอาใจใส่ร่ำเรียนหนังสือหนังหา มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมจนกระทั่งถ้าจะพัฒนาความรักในทางธรรมะก็คือเจริญกรรมฐานนะพระอาจารย์นะ
เจริญพร
ในที่สุดก็จิตปิติยินดีก็คือรักมนุษย์ทั้งโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ค่ะ
โลกจะสงบสุขครับ
แล้วเราจะดำรงอยู่ในสังคมอย่างไรอย่างสงบสุข แล้วก็ มอบความรักความเมตตา แล้วก็นำหลักทางพระพุทธศาสนามาปรับใช้ค่ะพระคุณเจ้าค่ะ
เจนพรวันมาฆบูชาเนี่ยถือว่าเป็นวันแห่งความรักที่พระพุทธองค์ทรงมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับมนุษย์โลกเรา นั่นก็คือเมื่อเรารักตัวเองก่อน การรักตัวเองก็คือการทำสิ่งดีๆพุทธศาสนาเรียกว่าละความชั่วทำความดีและก็ทำจิตใจของตนให้ผ่องใสเบิกบานอยู่เสมอ